สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูงานวัตถุมงคลที่มีการสร้างขึ้นมาตามความเชื่อของคนโบราณ นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติต่างๆ เกี่ยวกับงานวัตถุมงคลดีๆเนี่ยของไทยเราเนี่ยทุกท่านจะทราบได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเอามาใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากว่าชีวิตของคนในสมัยก่อน เวลาที่เราจะเดินทางไปไหนไกลๆเนี่ยรอบๆด้านมันจะมีป่า มันจะมีเขา แล้วมันจะไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้ เพราะฉะนั้นการที่พวกมีดหมอหรือว่างานมีดอาคมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดคมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ช่วยกันนะในยามเจอวิกฤตการณ์เจอผีไล่ผีเจอคนไล่คนเจอโจรไล่โจร นะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วยังมีอีกศาสตร์แขนงหนึ่งก็คือจะเป็นศาสตร์ของงานวัตถุมงคลที่เอาไว้ให้ผู้ที่มากด้วยบารมีเอาไว้ถือครอบครองนะครับ หรือเอาไว้ใช้งานจริงได้เหมือนกันเนี่ยก็คือจะเป็นงานประเภทไม้ตะพดนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็มีไม้ตะพด มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกัน นะครับ ซึ่งก็เป็นงานของอาจารย์คารวาสเนาะที่ปลุกเสกกันแบบเป็นกลุ่มนะซึ่งในปีปีหนึ่งท่านก็จะรวมกันปลุกเสก งานวัตถุมงคลเหล่านี้ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับผมซึ่งก็ไม่ได้เยอะ นะทำไม่ได้เยอะ แล้วพอปลุกเสกปั๊บเนี่ยลูกศิษย์ก็เอาไปใช้กันนะซึ่งผมเองก็ได้มาจำนวนประมาณหนึ่งนะครับผมที่เห็นตรงหน้านี้เลยนะครับนะไม่ได้มีมากกว่านี้แหละนะหมดกว่านี้เนาะหมดหมดตรงนี้เลย นะครับเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะลองไปเสาะแสวงหาดู แต่ก็คงจะหาเพิ่มได้ไม่มาก นะครับ อย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็น ไม้ไผ่เปล่งนะครับที่เอามาใช้เป็นตัววัสดุนะครับ แล้วก็ตรงท้ายเนี่ยจะพันด้วย เชือก นะแต่ก็อัดกาวไว้แน่นเลยนะครับผมเนาะทีเนี้ยไม้ไผ่เปล่งเนี่ยเขาก็จะมีการนับข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับก็จะมีการนับข้อตามตำรานะครับว่าจะลงด้วยอะไรก็ตามแต่นะครับแต่เพื่อให้เป็นมงคลกับผู้ที่ถือนะครับเนาะแต่อย่างอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็จะนับข้อเป็นกลางๆแบบทั่วไป คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการอำนาจบารมีและก็สุขภาพ นะครับนะซึ่งจะเป็นลักษณะศาสตร์การนับ ซึ่งผมจะไม่พูดศาสตร์การนับ เดี๋ยวหลายคนไปบอกเอ้ยอาจารย์แหมเอาเรื่องไสยเวทมาแบบนี้ปั๊บมาพูดให้คนเชื่อให้อยากบูชาใช่ไหมล่ะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งก็จะไม่เจาะลึกตรงนั้นนะครับ แต่เอาง่ายๆคือนับในศาสตร์นี้เนี่ยนะครับผมเขาจะนับกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและเรื่องของอำนาจบารมีนะครับซึ่ง ความยาวของไม้ไผ่เปลงเนี่ยนะผมวัดให้ดูก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ตรงบริเวณหัวของไม้ตะพดนะครับ ไม้ไผ่เปลงเนี่ยถ้ายาวรวมถึงไม้ตะพดด้วยเลยเนี่ยก็ยี่สิบหกนิ้วนะครับถ้านับเป็นเซนก็หกสิบเจ็ดเซน ก็เป็นลักษณะพอดีพอดีนะครับเนาะถือเอาไว้แนบตัว นะครับอาจจะช่วยพยุงได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ช่วยได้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 เยอะสำหรับคนที่ อายุเยอะแล้วเนี่ยนะครับผมนะ บริเวณตรง หัวของไม้ตะพดเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นในสมัยก่อนเขาจะใช้การเอาเหล็กเนี่ยมาหล่อ นะเอาเหล็กมาหล่อเป็นหัวไม้ตะพดนะครับเพื่อให้มีน้ำหนัก นะการมีน้ำหนักที่หัวไม้ตะพดเนี่ยนะครับนอกจากจะใช้ในการแบบพยุงตัวเองนะเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมแล้วนะครับพยุงตัวเองได้อะไรได้เนี่ยจับถนัดมือดีก็ยังคงช่วยในการป้องกันตัวได้ เอาไว้ฟาดเอาไว้กันพวกสัตว์มีพิษอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะสัตว์จะมาทำร้ายเนี่ยก็สามารถป้องกันได้หรือแม้กระทั่งแบบเอาไว้ให้ทำวัตถุมงคลนะครับเอาไว้เคาะศีรษะนะเพื่อขับไล่วิญญาณที่เข้าร่างอะไรแบบนี้เขาจะเคาะๆแบบนี้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเขาถูกออกแบบมาแบบนั้นนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญ รัชกาลที่ห้านะครับ แบบนี้เลยนะก็จะเป็นเหรียญเอามาติดบริเวณหัวไม้ตะพดนะครับเนาะส่วนไม้ไผ่เปลงเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ก็คือ เป็นไม้ไผ่ที่ จะชี้ไปทางทิศเหนือนะครับในในกอกอหนึ่งอ่ะมันก็จะมีไม้ไผ่อยู่โซนหนึ่งที่ชี้ไปทางทิศเหนือใช่ไหมครับเราก็จะเอาสิ่งนี้นะครับผม เนี่ยเอามาปั๊บแล้วก็มาดัดเข้ารูปนะครับแล้วก็จะเอาไปใช้งานซึ่งปกติแล้วถ้าไม้ไผ่เปงเนี่ย ถ้าไปในกอเดียวกันเนี่ยนะครับผมอันอื่นเนี่ยก็อาจจะใช้งานทั่วๆไปเนาะเอาไปใช้แบบเป็นค้ำต้นไม้หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้คือจะเอาไว้ใช้สำหรับการทำวัตถุมงคลโดยเฉพาะเขาจะคัดสรรไม้มานั่นเองนะครับเนาะถึงได้บอกว่ามันมีจำนวนไม่มากนะครับอย่างเงี้ยจะเป็นเหรียญรอห้านะครับ นะก็ถ้าสนใจจะรับไม้ตะพดนะครับที่เป็นเหรียญรอห้านี้ไปก็อยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับฟรีค่าจัดส่งเนาะไม่ได้ไม่ได้มีบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีหลายหัวครับจะเป็นช้างสามเสียนก็มี นะครับ มีแค่อย่างละหนึ่งเท่านั้นนะครับอย่างเงี้ยช้างสามเสียนครับก็จะเหมือนเดิมครับลักษณะการออกแบบมานะช้างสามเสียนก็ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะรอห้านี่น่าจะกันแบบสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับนะจากการนับเนาะ นะช้างสามเสียนเองก็เช่นกันนะครับกันสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะแต่อันที่สุขภาพเดี๋ยวก่อนนะครับผมดูก่อนอ๋อนี่ อันนี้นี่ก็เหรียญรอห้าเหมือนกันนะครับมีสองอันนะมีสองอันนะผมเช็คดูก่อน นะครับ ช้างสามเสียนก็มีสองแสดงว่ามีอย่างละสองฮะอ๋อที่เกี่ยวกับสุขภาพไม่ได้เอามานะครับผมนะที่ท่านนับไว้นะครับถ้าเป็นอันนี้คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเพศภัยอย่างเดียวเลยนะครับแสดงว่าอันที่เกี่ยวกับสุขภาพที่เอาไว้ให้คนแก่นะครับผมเหรียญก็จะมีเป็นเหรียญล้อห้านี่แหละครับแต่ว่า ข้อของไม้นะครับผมที่นับเนี่ยนะครับมันจะลงด้วยสุขภาพพอดีแต่ว่าแสดงว่าไม่ได้มาไม่ได้มานะครับได้เกี่ยวกับอำนาจบารมีแล้วป้องกันพวกสิ่งที่อัปมงคลมาแทนนะครับผมนะก็อ่ะเดี๋ยวค่อยมีโอกาสค่อยไปตามหาแล้วกันนะครับ ส่วนของชิ้นงานถัดไปอันนี้จะเป็นหัวทองเหลืองนะครับก็เช่นเคยครับเข้าพิธีเดียวกันเนาะ หัวทองเหลืองอันนี้เนี่ยนะครับเอาไว้เป็นไม้ค้ำยันเนาะ น่าจะได้เป็น หัวเหมือนไม้ตะพดนะครับแต่ลักษณะยาวๆเนี่ยเหมือนไม้เท้า นะฮะแบบนี้พันเก้านะครับราคาสูงหน่อยนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วที่ผมเอามาเนี่ยคือเข้าเนื้อผมทุกอันเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูทุนนะ ไม่ได้ดูทุนแล้วผมก็ปล่อยไปแบบ ตอนนั้นนะคือที่ผมปล่อยเนี่ยนะฮะ ปล่อยแบบว่าไม่ได้ดูทุนไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับไปดูค่าส่งปั๊บเนี่ยอย่างพันเก้าเนี่ยฟรีค่าจัดส่งนะครับค่าส่งเกือบสองร้อยบาทเลยนะครับเท่ากับว่าเข้าเนื้อผมไปทุกชิ้นเลยคราวที่แล้วปล่อยไปสิบกว่าชิ้นนะครับ เข้าเข้าเนื้อผมหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าโอเคงั้นผมรับมาอันเดียวแล้วกันแบบเอาคนที่อยากได้จริงๆอ่ะนะครับคนที่อยากได้จริงๆเอาอันนี้ไปจบก็คือผมได้กำไรนิดนึง นะยังดีกว่าขาดทุนนะครับผมนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาแค่ชิ้นเดียวมานะครับเพราะกลัวคนไม่เข้าใจแล้วอันนี้ก็คือจะเป็น ซ่อนมีดครับนะ ซ่อนมีด นี่ พันเก้านะครับ ชิ้นเดียวจริงๆที่ร้านมีแค่นี้จริงๆนะครับเพราะว่ามากกว่านี้ไม่ได้มากกว่านี้ปั๊บเนี่ย พอรวมๆไปแล้วนะครับผม ถ้าดีนะว่าพันเก้าเนี่ยถ้านับเรื่องของภาษีด้วยเนี่ยผมก็จะแบบ ฟิตเสมอตัวพอดีเลยนะครับก็เลยแบบไม่ได้อะไรเยอะมากนะอันเนี้ยนะครับแต่ว่าเรื่องของดีไซน์ต่างๆเนี่ยใช้งานเท้าได้จริงเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมลองดูที่ว่าความยาวรวมๆเท่าไหร่ สำหรับความยาวรวมนะครับผมของ ไม้เท้านะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วครึ่งครับผมนะถ้ารวมหัวไม้ตาพดด้วยนะครับแต่ถ้าไม่รวมเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณสักสามสิบสี่ นะครับสามสิบสี่ นะนิ้วนะนับเป็นนิ้วนะครับผมถ้ายาวรวมแบบทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับถ้านับเป็นเซนเนี่ยก็อยู่ที่เก้าสิบหกเซนนะครับ รวมทุกจุดแล้ว ซึ่งก็ถือว่ายาวพอสำหรับ ท่านที่จะใช้งานนะครับสำหรับผู้สูงอายุเนาะใช้งานป้องกันตัวได้นะครับเขาเรียกว่าเท้าสารพัดพิษนะพอซ่อนมีดไว้ด้วยอ้อลืมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้งานใช่ไหมครับ เนี่ยตัวมีดเนี่ยไม่มันไม่ได้คมขนาดแบบกริปแบบเนียบๆนะครับเพียงแค่ว่าใช้ในการป้องกันตัวได้เฉยๆนะฮะใครมีเรื่องมีราวดึงออกมาปั๊บเนี่ยนะครับผมป้องกันตัวได้ นะฮะพวกคุณไสยต่างๆเนี่ยก็ยังพอได้เหมือนกันนะพอไม้ไผ่เปล่งเนี่ยก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนกันนะครับเนาะทีนี้การเก็บนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ยถ้าเราใส่แบบธรรมดาแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะแบบ อ่าติดติดขัดๆอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่สุดนะครับให้ใส่ลักษณะนี้ครับ ให้เอาตรงด้านบนเนี่ยสันด้านบนนะครับผมใส่เข้าไป ชิดด้านบนแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะ แล้วค่อยๆไล่เข้าไปนะครับ ปึ๊บเข้าไป นะครับนี่จะสุดเลยนะครับนี่คือสูตรนะครับถ้าใส่ไม่เป็นไม่ไม่สนิทนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะอ่ะโอเคครับ หนึ่งพันเก้าร้อย มีชิ้นเดียวนะครับสำหรับหัวทองเหลืองซ่อนมีดนะครับแล้วก็ที่สร้างน้อยสุดเลยครับจะเป็นรุ่นนี้ นะเป็นหัวแบบช้างนะผมให้ดูก่อนนะครับอันนี้เข้าพิธีเบิกเนตรอะไรต่างๆชัดเจนนะครับผม หัวเนี่ยเป็นช้างแกะสลักนะครับแล้วตรงท้ายเนี่ย ลงยันพระเจ้าครอบโลกด้วยนะครับผมจะทำไงให้เห็นชัดๆดีอ่ะ ลองดูหน่อยนะครับ พระเจ้าครอบโลกแล้วก็มีการแบบลงลงรักไว้ด้วยนะครับด้วยแผ่นทอง เนี่ยนะครับผม มีเอ่อเขาเรียกว่า นะโมพุทธายะนะครับล้อมรอบเอาไว้ นะหัวใจธาตุด้านข้าง แล้วก็ใช้เป็นเขาเรียกว่า อ่ะดูด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ย ทำเป็นเหมือนกับช้างจริงๆนะครับผมนะ เป็นเอาเศษงานะครับมาทำ เนี่ยนะครับใส่บริเวณนี้เนาะซึ่งงาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับจริงๆถ้ามีงาลักษณะนี้เนี่ยถ้าปล่อยบูชาจริงแพงมาก แพงมากเลยครับผม นะแต่เขาก็เอามาใส่ไว้ นะครับเนี่ยนะ เพราะว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ยงาเขาที่เอาเป็นแบบงากำจัดนะครับผมมาเขามาทำเงี้ยนะครับผมก็จะค่อนข้างราคาถูกนะ เขามาใส่ให้มีน้อยครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นงาแท้นะครับผมเนี่ยนะ ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ ให้ดูกัน ชัดๆนะครับ ด้ามค่อนข้างใหญ่ นะ ด้ามค่อนข้างใหญ่มากพันด้วยเชือกเหมือนกันนะครับผมลักษณะชิ้นนี้เนี่ยคือที่ใหญ่ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าทำออกมาเนี่ยเป็นดาบอย่างนี้เลยครับ นะแล้วเอาใช้วิธีการกัดกดนะครับเนี่ย เป็นเหล็กเก่าใช้วิธีการกัดกดนะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือยาวความยาวผมลองดูก่อนนะ จริงๆในเรื่องนี้ก็ผมจะมีความเข้าใจอยู่ในส่วนของ กรรมวิธีอยู่บ้างนะครับผม สิบแปดนิ้วครึ่งครับยาวรวมสามสิบนิ้วนะครับหรือว่าเก้าสิบ หกเซนนะครับเวลาเขาทำเขาทำเป็นนิ้วนะเวลาวัดเป็นเซนเนี่ยมันก็เลยจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับอันนี้แค่ตัวตัวมีดอย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้อย่างเดียวนะ ถ้ารวมด้ามไปก็จะยาวขึ้นนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้พูดค้างไว้คือผมจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ของวัสดุเหล่านี้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจคือเรื่องของพิธีการในการทำนะครับผมนะว่าสิ่งนี้เนี่ยทำมาเมื่อก่อนได้ใช้จริงไหมอะไรไหมเนี่ยนะครับแล้วชนเผ่าไหนเป็นคนเริ่มต้นเนี่ยเคยลองไปหาข้อมูลตามประวัติแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่รู้แค่ว่าที่ภาคกลางนะครับจะมีบางกลุ่มนะครับบางชาวบ้านเนี่ยเขาทำไว้ใช้กัน นะตั้งแต่โบราณแล้วนะครับสมัยก่อนเลยเนาะตรงนี้อุดได้อุณาโลมนะครับตรงนี้เป็นพระคาถาหมดเลยนะไล่มานะพุทธซ้อนนะครับ นี่ก็พระคาถาเหมือนกันนะครับ ก็มีชิ้นเดียวครับ สองพันห้าร้อย บาทนะนะครับสำหรับวันนี้ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับนะฮะบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการเนาะอ๋อลืมไปพ่อแก่ฤาษีนะครับคุณผู้ชม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะสีดำนี่ก็พิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเป็นซ่อนมีดด้วยนะครับเป็นเหล็กตะไบนะครับมีดอ่ะ นะเป็นเหล็กตะไบซ่อนไว้แบบนี้นะครับปลุกเสกแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับเนี่ย นะอย่างที่บอกไปโบราณโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาทำกันเนี่ยเขามีอะไรที่ใช้งานได้หมดเลยทุกจุดนะครับถ้าไม่ได้ใช้อะไรก็เราไปวางบนบูชานะครับเดี๋ยวผมเก็บก่อน ครับผมนะ ก็แบบนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับเหลืออยู่องค์เดียวแล้วไม่มีมากกว่านี้แล้ว นะครับผมเพราะว่าที่ท่านสร้างไว้นะจากฆราวาสรวมๆกันเป็นกลุ่มเนาะแล้วก็ปลุกเสกวัตถุมงคลกันที่สร้างไว้มีประมาณนี้แล้วนั่นเองนะครับเนาะอ่ะก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ้านมีดครูอ๋อนะครับมีงานมีดแปลกๆมาให้ดูตลอดแน่ๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ